และนี่ก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนั้นเป็นสถานที่ตั้งของปราสาทหินพิมายนั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายมหายานที่มีอายุราว 1,000 ปีเลยนะ และถูกสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอมโบราณนะครับ และนอกเหนือจากปราสาทหินพิมายแล้ว ในอุทยานก็ยังมีโบราณสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งโอ้เหน่อทำไมเนี่ยโอ้ไม่ว่าจะเป็นสะพานนาคราชที่ปลายสะพานนั้นเป็นรูปนาคราชรูปนาคถึง 7 เสียนกันเลยนะ ก็จะมีทั้งซุ้มประตู ระเบียงคด ปราสาทประธานพระพลาพูดยากจุงเบยมีหอพราหมณ์แล้วก็ปางพรหมทัตอีกด้วยนะครับผมซึ่งใครที่เป็นสายท่องเที่ยวที่ชอบโบราณสถานที่เก่าๆนะ ผมแนะนำที่นี้เลยนะครับ ซึ่งพิกัดก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ สามารถ search ดูใน GPS ได้เลยนะครับ